เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผม คลิปนี้พบกับช่อง GG White Gamer เช่นเคยนะ คลิปนี้จะมา เฮ้ยลืมครับเอาใหม่ เปิดรายการใหม่ เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผม คลิปนี้พบกับช่อง GG White Gamer เช่นเคยนะมา คลิปจะมา รีวิว และแจก เกม Minecraft PE เวอร์ชัน 1.1.0 เบต้านะครับ บิว1ไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง หาก่อนครับ เอาทดสอบนะครับ หลังจากไม่ได้อัดมานานแล้วครับเขาได้ปล่อย เวอร์ชันนี้มาเมื่อหลายวันแล้วนะครับ วันที่1 เมษายน นะครับ สิ่งที่จะเพิ่มมา มีดังนี้แป๊บนึงนะครับ ตามนี้เลยนะครับไปเปิดดูได้นะครับ ช่องของพวกนี้มีไหมครับไม่มี มีอยู่หนึ่งอย่างนะครับคืออันนี้ ไอรอน เหมือนกับเป็นหยดนะครับ วิธีทำก็คือเอาเหล็กมาเผานะครับ ต่อไปก็เป็น นี่ครับมีไหมว่า แล้วก็มีระบบเนี่ยครับสองมือ ใส่ได้เฉพาะของบางชิ้นเท่านั้นครับ เท่าที่รู้มาก็คือใส่ได้ ใส่ธนูได้นะครับ แบบนี้ ต่อมานะครับ ของนี้ไม่มีแล้วมีอีกนะครับ เป็นสปาวนะครับ ไปดูได้นะครับ สปาว อ๋อ ตัวนี้นะครับกับตัวนี้ <coughs> ต้องวางในที่มืดนะครับ หรือไม่ก็อยู่ข้างบนนะครับ ต่อมานะครับเป็น ชูเกอร์หมด ต่อมาเป็นนี่ครับมีนี่คือครับเตียงหลากสีนะครับ กับ นี่ครับเป็น shulker box นะครับ เป็นแบบเป็นกล่องครับเก็บของไว้ได้นะครับ แต่จะเก็บกล่อง shulker เองไว้ไม่ได้นะครับ แล้วพอทุบก็จะกลายเป็นบล็อกแบบนี้ครับ แบบนี้ ต่อมาครับ ได้ข่าวว่าเขาได้เพิ่มเฉดสีมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นบล็อกหินอ่อนเผานะครับ ดูสีขนแกะนะครับจะเข้มขึ้นกว่าเดิม ตรงนี้เป็นบล็อกเอาไว้เผานะครับ ไม่ใช่เผานะครับถ้ามันโดนน้ำ ปกติจะเป็นแบบไหนครับอ๋อแบบนี้นะครับ เป็นบล็อกที่เพิ่มมาใหม่นะครับ เหมือนเป็นบล็อก คอนกรีตนะครับ ถ้าโดนน้ำจะเรียบนะครับเหมือนมายากลเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับมันก็จะเรียบเลย เรียบนะครับ ดูให้ดูความแตกต่างกันนะครับ นี่นะครับ หมดเรื่องนะดูก่อนครับ ก็หมดแล้ว ตรงนี้ยังไม่มีแล้วนะครับ แต่ได้เพิ่มมาใหม่ก็คือรองเท้าน้ำแข็งนะครับ เป็นหนังสือเอนชาร์ตใหม่นะครับ ไม่รู้อยู่ในไหนนะครับ จุด ลิงก์ตัวเกมอยู่ใต้คลิปนะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย